รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไหนมาเข้ากล้องก่อนเร็ว ไอ้หนอมนี่ดิไอ้หนอม สวยงาม ยี่เต่ามีเต่าด้วย เอาเว้ย ระวังปลากัดนะ ฝูงปลาทูครับตัวเบลเลอร์เลยโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยอะ เด็กๆชอบครับปลาตัวใหญ่ ไอตัวนี้ชอบคนไหม อ๋อนี่ครับ ดูนะอ้าว ไอตัวใหญ่มาไงเนี่ย หาอะไรวะเฮ้ย ไอเก่า อะไรมึงเฮ้ย ปลาเก๋าวะตัวเบลเลอร์เลยอะอ้าวลาหูมาเข้ากล้องหน่อย แงบ จะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนปลาแปลก สวยซ่อนพิษโหยมาแล้ว มีพิษอ่ะ เนี่ยเหรอ
ตะกับตะกับ
เนี่ย
ตะกับ ยิ้มเนี่ยนะยิ้มให้เนี่ย
โดนเยี่ยงทีปวดจึกเลยนะ มันมีพิษ
เหรอ
ใช่
น่ะดูตัวนั้นมันซ่อนอยู่ตรง
ห้ามโดนเลยอ่ะ อะไรเฮ้ยมีปัญหา
นี้เนี่ยบอกมีพิษ
ใช่
ตะกับ
มันก็ไม่มันก็เป็นเหมือนพวกปลาหมอปลาเลยถอดเวลาโดนยักษ์ทีมันก็จะนั่นเจ็บเนี่ยนี่เดี๋ยว ทั้งนั้นเลยอ่ะมันจะปวดกว่าปลาน้ำจืด แต่เนื้อมันจะอร่อยกว่าอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาอะไรวะ อ้าว ไอตัวนี้ ไอตัวใหญ่ไปไหนแล้วโผล่มาเร็ว <laughs> เดินเข้ามาข้างในอันนี้ฟ้าจะมืดหน่อยนะเราไม่เปิดแฟลชนะครับ
มันอยู่ในหิน
ปลาอะไรวะ
ปลาไหล
อะไรปลาไหลมอเล่เหรอ
นี่ไงปลาไหลลาย
<laughs> เนี่ยเหรอปลาไหลลาย มอเล่ก็เหมือนกันแหละชื่อเดียวกัน
ไม่น่ากลัว
มันกัดแขนขาดเลยอ่ะ
มันอยู่สองตัวใช่ไหม พ่อมันอยู่สองตัวนะ
ยาทะลุนู่นน่ะ
มันนอนหงายเหรอมันนอนคว่ำ
มันคว่ำอยู่
ไม่คว่ำหรอ
กัดเอานิ้วไปกัดเลย อย่านิ้วให้มันกัดดิ
น่ากลัวมากเลย
กัดขาดเลยอ่ะ ยี่น่ากลัว ไหนวะ
ม้วนหางซีโร่
ไหนวะน้ำ
นี่ม้วนหางซีโร่
แกไม่ใช่แม่ฉันแกต้องหนีไป ไหนอ้าวใครนี้เหรอไม่เห็น
ม้วนหาง
มีมาน้ำเต็มเลยนี่ว่าตอนแรกนึกว่าไม่นั่ง ไหน มาน้ำนี่โตผู้จะเป็นคนวางไข่นะออกลูก แปลกมาก
มันโตมาบอกว่าม้วนหาง
มันตายแล้ว มานี่ครับปลาสิงโตฮะ สวยงาม มากัดนิ้วทีกัดนิ้วกัดนิ้วเฮ้ยมันมากัดนิ้วจริงด้วยมันมากัดนิ้วด้วย
เนี่ยปลาสิงโต
มันจะกัดนิ้วเราปะเนี่ย ปลาที่นี่ค่อนข้างจะไม่กลัวกล้องนะชอบกล้องเลยอ่ะ นี่
ขอยืนตรงนี้
มาถ่ายรูปก่อน เฮ้ยมีปัญหาตัวนี้อิจฉาเว้ยขี้อิจฉามาเว้ย บรรยากาศเองป่ะ
อาจจะจูบมันเหรอ
ไหนมันมาสองตัวแล้วมันขี้ฉากัน อิจฉากันมันมาแล้วอะ บ้าไปเดินดู
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ปลาเนี่ยปลาปักเป้า
ไม่ใช่ปลา
ปักเป้าอะเนี่ย
ฟิชโช
พิโชก็ปักเป้าแหละ
นี่แหละฟิชโช
มีพิษนะ
ไอฟิชโช
ไหนมาดูดิมึงมีพิษปะเนี่ย
นี่
พิพิธภัณฑ์สัตว์ทางทะเล มาได้ครับม.บูรพา ก็ดีนะพาเด็กๆมาเที่ยวเล่นได้อยู่ ดูอะไรกันเนี่ย
สัมผัสสัตว์น้ำอย่างเรา
ที่ปิงทะเลเฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเขาให้จับได้ เนี่ยจับดิเขาถ่ายรูปให้
ไม่เอากลัว
เนี่ยล็อกรูปมันเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป
ไม่เอาโควิดแดด
เดี๋ยวเขา
มันตายหมดแล้ว มันตายหมดแล้วเนี่ย ปิงทะเล
ได้ดู
บรรยากาศเราก็เดินมาเข้ามาโซนลึก มันที่มันก็กว้างนะไงก็ เด็กๆก็ดูได้นะนี่ เหมาะสำหรับพาเด็กๆมาเที่ยวเลยแต่แสงไม่มีในวีโออาจจะแบบดูมืด ของจริงก็มืดจริงอ่ะ เราจะไม่ใช้แฟลชนะที่นี่
ถ้าปลาตัวนั้น นี่ไม่แต่ตัวนี้เลยสีส้มอ่ะ สีส้มนี่
อะไรกัน
เนี่ยไม่ดูไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
ปลาสีส้มตรงนี้
มีปลาสีน้ำเงินอยากออกกล้องเป็นไง
<laughs> มันนอนแล้ว
นอนแอบแล้วปล่อยมันเถอะ
นี่ไงมันออก
นี่นี่นี่ไอ้หน้าบึ้งนี่ดีกว่า <laughs> ไอ้หน้าบึ้ง เหมือนปลาตีนที่กูตกเลย นีโม่นี่ไงไปปีน
เอาไปใส่ในห้อง
นีโม่มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว ป่าที่จะไม่กลัวกล้องนะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นได้ มาเล่น พื้นนะ ทะเลทะเลเป็นไงทะเลลงมาเลย
เมื่อกี้มันมีปลา
เหรอ เดี๋ยวดูปลานะ เอารองเท้าไปเขี่ยรองเท้าลอยน้ำ อันนี้คือกลางลานนะ ไหนปลาเฮ้ยปลาจับเร็ว ยี่เต่ามีเต่าด้วย เฮ้ยปลาปลา
ไม่ใช่หนู
หืม พยูน
ขอถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ได้แต่แม่หมูต้องไปนั่งดีๆ มาละมาปวดแล้วเอ้ยกระเบน นั่งตรงนี้เลย ถ่ายรูปคู่ปลากระเบนด้วยอ่ะดีจังเลยอ่ะ ยี่ปลาอะไรไม่รู้ <laughs> เออดีครับโอ้ยสวยอ่ะ
แต่รอก่อน
รอก่อนนะ เป็นทะเลอีกแล้วโอ้
มันมีปาก
ย ยี่ เก่งจังนั่งบนน้ำได้ด้วย
ปลาว่า
ถ่ายรูปกับปลาวาฬได้ด้วยอ่ะ ยี่ ปลาวาฬ ฉลาม ผมยี่ถ่ายไม่ทันโหสวยแล้วฉลามแม่ง
ต้องรอ
รอ
รอแป๊บนึง
ไปแล้วมันไปแล้วสบายจังหูใจกันให้สนุกเรื่องความทุกข์ที่ทำลายใจโดนลงน้ำไม่มันกระจายสบายใจจริงๆแล้วมันน้ำก็เป็นสิ่งความทำไม่ใช่ไปทุกสิ่งลงในน้ำในสวยจริงๆมันเป็นสิ่งที่งามตาใช่กันให้สนุกเรื่องความทุกข์ที่ทำลายใจโดนลงน้ำไม่มันกระจายสบายใจจริงๆน้ำก็เป็นสิ่งความทำไม่ใช่ไปทุกสิ่งลงในน้ำในสวยจริงๆมันเป็นสิ่งที่งามตาเฮ
เด็กชอบครับตอนนี้ ไปเดินดูข้างในก่อนไหม สุดแล้วมั้งสุดยังเนี่ย
ยาเฮ เฮ ยาเฮ
ตรงนี้เราถ่ายหรือยังอ่ะ
หืม ยัง
ยาเฮ
เอ๊ะ
ยาเฮ
อันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อย
ยาเฮ ยาเฮ
ปักเป้า อ๋อ
ยาเฮ
ฟิชโชใช่ไหม กับปักเป้าไม่เหมือนกันตรงไหนอะ เด็กชอบเล่นครับตอนนี้ มาแล้ว ถ่ายรูปกับมันไหม <laughs> ข้างในนี้ก็มีของขายเนาะ มีของขายด้วย อ๋อเป็นพวกพวงกุญแจเนาะเป็นของฝากได้
มันซื้อไปแล้วเหรอ ถ้าไปซื้อข้างนอกก็มีขายตรงนี้ข้างๆนี้
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้ก็มี ลงหนีไปไหนแล้วไม่รู้
ลุงหนีเข้าไปนู่นแล้ว
นะ
อ้าวเหรออ๋อเป็นวนอุ้ยอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
โอ้
โอ้ปลาใหญ่
นี่ไง
เรือจำลองเรืออุ
อุ้ย้
ย ใหญ่จริงนะตรงนี้สุดยอดเลยอ่ะนู่นอีขาวก็อยู่นู่นมีตัวขาวด้วย ตัวขาวไม่ยอมมาแม่หมู
แต่มันตัวใหญ่นะ
เราจะมาดำพาเพื่อนๆมาดำลงสู่พื้นทะเลครับ เรือไททานิกอับปางอยู่ตอนนี้ มีปลานอนตายอยู่หนึ่งตัว พอเข้ารูไปตรงนี้ไม่อยากถ่ายเลยข้างนอก เอาเลย เฮ้ยปลากระเบนลาหู
นี่มันมี
ลาหูเว้ย
เฮ้ยรอมันบินมา
เฮ้ยมันที่เดียวกันวะมันใหญ่ๆที่เดียวกันนี่
รอตัวนั้นบินมาเมื่อกี้
ที่เดียวกันฝั่งนู้นเนี่ย มันเป็นตู้ใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวเล็กนี่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ปลาทู
เดินไปดูด้านโน้น เอาไม่ลอยไว้เมื่อฉันมาเที่ยว
นี่ตัวเล็กชอบ
ขนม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 
ปลาอู้
แล้วมันบายแล้วมันบายจังหูบายแล้วมันบายละสบายจังหู
เออ มันเป็นในนั่นเหรอวะ
แล้วมันบายแล้วมันบายจังหูบายแล้วมันบายแล้วมันบายจัง
ปลาโอ้ ตัวนี้
นั่งเรือออกไปเที่ยวน้ำก่อน
ปลาตัวเล็ก โดดเข้า
เรือก็
โดดเข้าไปเร็ว
เรือเป็นเสียงเพลง
เฮ้ยมันกินกันแล้วแงบ
ของฝูงปลา
กัดแน่เลย
คืนเพลง
แงบ
เรือออกไปล่องไปจนถึงเกาะ
เรามาเดินดูกันโอ้ยโห เข้ามาข้างในยิ่งมัน
ไปละมันไปละมันไปจังหูไปละมันไปละสบายจังหูไปละมันไปละมันไปจังหู
โอ้โห
ไปละมันไปละสบายจังหูใจกันนั้นสนุกเรื่องความทุกข์ที่ทำลายใจตอนลงน้ำไม่มันกาใจสบายใจจริงๆลงมาน้ำก็เป็นสิ่งความทำไม่ใช่ไปทุกสิ่งโลกใจนั้นเป็นสวยจริงๆมันเป็นสิ่งที่งามตาใจกันนั้นสนุกเรื่องความทุกข์ที่ทำลายใจตอนลงน้ำไม่มันกาใจสบายใจจริงๆน้ำก็เป็นสิ่งความทำไม่ใช่ไปทุกสิ่งโลกใจนั้นเป็นสวยจริงๆมันเป็นสิ่งที่งามตา
โอ้โหตัวเล็กเอามา นะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย เอาเว้ย ระวังปลากัดนะ
ยา
โอ้ยใหญ่กว่าคนอีกโอ้ ฝูงปลาทูครับตัวเบลอเลย ไม่ใช่ แกล้งพูดไปแค่เด็กเขา ฝูงปลาทู ทำไมปลาทูตัวใหญ่จัง เอ๊ะเหมือนปลากระพงเลยนะ เป็นปลาอะไรวะหมอปลากระพงอ่ะ เอาละครับตอนนี้บรรยากาศเด็กๆเริ่มเข้าแล้วฮะ บึ้ม เดี๋ยวเราฝูงปลามาอีกรอบนึง อันนี้อ่ะโอเค เฮ้ยปลาทู <laughs> โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ เหมือนพวกตะพองเลยอ่ะโอ้ยตัวอย่างนี้เหรอเนี่ย ตัวใหญ่มาก นี่ครับเด็กๆชอบครับปลาตัวใหญ่ ไอตัวนี้ไม่กลัวกล้องเลยอ่ะมันจะมากินเด็กก็ ความจริงมันอยากกินเด็กก็ ปลาทู เขาเรียกปลาโอปลาอะไรอย่างนั้น <laughs> ปลาทูน่า แต่ตัวมันใหญ่อย่างเงี้ยเท่านี้นะ ที่ฝรั่งใหญ่กว่านี้อีกอ่ะเป็น100 โลเลย ดูครับ ไอหมอ <laughs> เดี๋ยวมันงับหัวเด็กทำไงวะ บรรยากาศครับในนี้โหอลังการมากแนะนำให้มาสุดเลยนะ ยังไม่สุดนี่ว่า มาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วเฮ้ยเราเข้าไปข้างในมั้ย แต่ลุงหมีตัวใหญ่มาก <laughs> ไอตัวนี้มันชอบกล้องอ่ะ ไอตัวนี้ชอบคนไหม <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับโอ้ ที่กว้างใหญ่เนี่ยมาคุ้มอ่ะ มีฝั่งนี้อีกไอหมอดำ อ๋ออันนี้เหมือนที่เขานักแสดงในตัวเล็กไปจับปลา จับปลาไหม มีปลาตัวใหญ่นะ เฮ้ยล้างหูล้างหู อ๋อนี่ครับ ดูได้เลยฮะลักษณะการกินเหยื่อของปลากระเบน มันดูดๆอย่างนี้นี่เอง ครับ นี่เลยครับดูได้เลยลักษณะปลา การกินเหยื่อของปลากระเบนครับมันจะดูดๆอ้าว ไอตัวใหญ่มาไงเนี่ย มีปัญหาอะไรวะเฮ้ย <laughs> ก็กระพงก็ปลาเก๋า ปลาทูครับตัวเลอร์เลย น่าเป็นทูน่า อุ้ยฉลามเสือ หัวใหญ่มากฮะ ไอเก๋าไอเก๋า ปลาหมอทะเลครับ ตัวเป็น100 โลตัวนี้ ไอเก๋า อะไรมึงเฮ้ย ปลาเก๋าอะตัวเบลเลอร์เลยอะ ยี่ หน้า40 โลตัวนี้ กระเบนไปไหนแล้วอะ ปลากระพง มาแล้วลาหูมาเข้ากล้องหน่อยยี่ ไปไหนของมึงอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อน ไอ้เก่านี่เข้ากล้องตลอดเลยอ่ะตัวเนี้ย ปลากระเบนลาหูครับผม หรือกระเบนนกอ่ะนี่ไงลักษณะการดู ลักษณะการกินเหยื่อของมันนะ มันจะเข้าไปอย่างนี้นะ ที่ตกในพวกกระเบนอ่ะมันจะปากตอดๆกับพื้นเนี่ย นะ ลักษณะการหากินเหยื่อของมันเลยอ่ะ อ๋อ กินอาหารกับพื้น ลักษณะการกินเหยื่อของปลากระเบนนะเนี่ยนะ มันจะปากดุนพื้นนะ น่ะดูใหญ่เลยอ่ะ นี่ครับดูใหญ่เลยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปากเป็ดปะเนี่ย ถ่ายมะ มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วจะถ่ายหรือเปล่าไม่ทันละ ไม่ทันละ ยูฮูยูฮูเฮ้ยมีกินปลาไหม <laughs> โดนงับแล้ว แงบ เฮ้ย อะไรวะ อย่านิ้วให้มันดูด กระเบนลาหูตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ กินเด็กได้เลยฮะไอตัวนี้โหยอด นี่ครับบรรยากาศฮะโอ้ยตัวใหญ่ ไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็วนออกครับ โอ้ จะมืดนิดนึงมาวนออกโซนที่เขาขายเอ้ยไม่ใช่เนี่ย โซนนี้มันโซนขายของนี่ อ๋อมีร้านค้าข้างในนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะฮะ มีร้านขายของฝากข้างในเว้ย นี่ครับ มีขายเสื้อด้วยอ่ะข้างใน140มีของฝากนะของที่นี่มีน้องโลมาด้วยอ่ะ น้องเต่าน้องโลมาเว้ย โอ้บรรยากาศดี อ้าวเดินไปเดินมาออกเลยครับ มันจะวนนะ วนออกข้างหลังพอดีเลยอ่ะ
สวยนะ
ออกมาเจอหอยคือจบแล้ว ก็เลยติดตามนะ Motor Fishing Thailand แล้วก็มะเหมี่ยวศรี station ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะฮะก็ คอยอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนละกัน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกทริปไม่ออกเที่ยวไหนเลยครับ ช่วงนี้งานแม่หมูก็เยอะไงก็ อย่าเพิ่งทิ้งทอดทิ้งกันไปนะครับผม ครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับ หมดแล้วบ๊ายบาย โหตอนนี้ก็หมดแล้วครับ เด็กๆชอบมาก <laughs> แต่ก็ยินตามมะเหมี่ยวศรี station ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ย อ๋อ อะไรอ่ะ โหดมากเลยอ่ะปลาทั้งนั้นเลย โอ้โห เฮ้ยเอามาข้างนอกแล้ว
อันนี้โม
นีโม่ปลาดำน้ำ สมัยสารป่ะที่ถ่ายตัวอย่างนี้ตัวเดียว <laughs> เอามันถ่ายแล้วเนี่ย ถ่ายตัวเดียวคนทั้งคลิปไอ้สัส นี่ไงนีโม่นีโม่ ดำน้ำสมัยสารเนี่ยวะ มาที่นี่ถือว่าคุ้มนะที่นี่เข้าไปข้างในคุ้มอ่ะ80 บาทเองผู้ใหญ่ รู้สึกแต่ฝรั่งมัน220มั้งหรือยังไงเนี่ย นี่ครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมานะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลครับม.บูรพา เย้ในสุดก็ออกแล้วเดินรอบหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะ80 บาทผมว่าคุ้มนะ อืม อ๋อตอนนี้ร้านขายของใช่ไหม เออ แต่เข้าน้ำด้วยกันก็ได้ อ๋อข้างนอกมีร้านขายของด้วย ดีดีดี ของที่ระลึกอ๋อข้างในนี้ ดูมีของเยอะเนาะ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ